ถ้าพูดถึงนครปฐมหลายคนอาจจะนึกถึงพระปฐมเจดีย์แต่รู้ไหมครับว่าก่อนจะมีความยิ่งใหญ่แบบนั้น เมืองนี้เคยรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยทวารวดี นี่คือพระประโทณเจดีย์หนึ่งในหลักฐานสำคัญของนครปฐมในยุคโบราณ เจดีย์ที่เชื่อว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยทวารวดียุคเดียวกับเมืองนครปฐมในอดีต ต่อด้วยวัดพระงามพระอารามหลวงที่มีร่องรอยซากเจดีย์ใหญ่ คาดว่าสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก ในช่วงทวารวดีเช่นกัน ทุกก้อนอิฐและศิลาแลงคือหลักฐานความรุ่งเรืองของอารยธรรมทวารวดี และปิดท้ายด้วยพระปฐมเจดีย์พระมหาเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย สัญลักษณ์แห่งศรัทธาของชาวนครปฐมมาย้อนเวลาผ่านยุคสำคัญของเมืองนี้ พร้อมหรือยังครับไปเที่ยวนครปฐมด้วยกัน
วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับ มาดูเจดีย์เก่าแก่ เป็นเจดีย์เก่าแก่สมัยทวารวดี โอ้โห นี่ครับ ด้านล่างครับ ก็จะเป็นอิฐ ยังมีเป็นการบูรณะครับ ยังเป็นอิฐแดงอยู่ครับ แสดงว่าด้านล่างต้องมีศิลาแลงวัดพระประโทน เจดีย์เก่าแก่สวยงาม เป็นรูปแบบทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ตรงกลางก็จะมีเจดีย์สีขาวที่บูรณะขึ้นมา จุดนี้ครับ เป็น รอยพระพุทธบาทจำลอง ด้านซ้ายของพระอุโบสถครับ ติดกับ พระประโทนเจดีย์ครับ เป็นรอยพระพุทธบาท นี่เลย รอยพระพุทธบาท จำลอง ด้านบนตรงนู้นครับ ด้านบนเจดีย์ครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับ ด้านบน แต่ตอนนี้ครับ ห้ามขึ้นไปชมด้านบนครับ เนื่องจาก น่าจะพังครับ แต่ก่อนเคยขึ้นไปได้ครับ แต่ก่อนเคยขึ้นไปได้ มีผู้คนขึ้นไป เยอะมาก ทำให้ พื้นที่ พัง ตอนนี้ครับ เรียบร้อยครับสำหรับการ ชมโบราณสถานเก่าแก่สมัยทวารวดีครับ ตรงนี้ก็จะมี ธรรมจักรครับ อยู่มุมนี้พอดีทางเข้าประตูวัด โอ้โห บอกว่าสวยงาม ตอนนี้ครับยังไม่อนุญาตให้คนได้ไปชมด้านบนครับ แต่ก็สามารถเดินรอบได้ สามรอบบูชา ดอกไม้ธูปเทียนเดินรอบสามเที่ยวได้ครับ แต่ก็ยังคงความสวยงามนะครับ ก็เกิดจากการบูรณะขึ้นมา สมัยทวารวดีครับ อายุเป็นพันปี บอกเลยว่าสุดยอดอลังการมาก ด้านข้างก็จะมีรอยพระบาท จำลองนะครับ ด้านบนพระเจดีย์ด้านบนสีขาวตรงนั้นครับก็จะมี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้าอยู่ ถือว่าดีด้านข้างก็จะเป็น ศาลา ยายหอม นะครับก็ไปสักการะบูชาก็ได้ ใครสายมูครับชอบ เรื่อง โชคลาภนะครับ ไปสักการะได้ครับที่ศาลาตรงนั้น ยายหอมครับ คนมากราบไหว้เยอะครับโอเค ไปต่อที่หมายต่อไปครับ ที่นี่คือนครปฐมครับความสวยงามโบราณเก่าแก่ครับวันนี้ สไตล์นครปฐมแล้วก็จะพาไปกินอาหารอร่อยๆ เอกลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมครับไปกันเลยครับ กู <laughs> จุดที่สองครับ เป็นของสมัยทวารวดีเหมือนเดิมครับ อยู่ในจังหวัดนครปฐม เราอยู่ที่วัดพระงามครับ โอ้โห แต่ก่อนชาวบ้านคิดว่าตรงนี้ครับ เป็น อ่า เขาภูเขาเล็กครับ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ เป็นเจดีย์ใหญ่ สมัยทวารวดีเลยครับ ความสวยงามบอกเลยว่า แต่ตอนนี้เป็นกรมศิลปากรที่สองสุพรรณบุรีครับ เป็นคนดูแลครับ กำลังจะเข้ามาบูรณะในพื้นที่นี้ครับ โครงการบูรณะเจดีย์ทวารวดี วัดพระงาม ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ ดูความสวยงามด้านบนกันเลย ไปเลยครับ <laughs> นี่ครับ ก็เตรียมอิฐแล้วครับ แล้วก็เตรียมอิฐ แล้วก็เตรียมศิลาแลงครับ โอ้โห มาตรฐานครับ สวยงาม <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กค้ำนิดนึงครับ ด้านบนก็จะเป็นเจดีย์ <laughs> ขึ้นไปชมกันครับ ด้านบน ไป <laughs> กำลังจะบูรณะครับ นี่ครับ อยู่ติดกับทางรถไฟครับ ด้านข้างก็จะมีศิลาแลง เป็นเหมือนภูเขาเล็กครับ แต่ไม่ใช่ภูเขา เป็นเจดีย์เก่าสมัยทวารวดี ความสูงก็ประมาณ โอ้ ประมาณห้าสิบเมตร หกสิบเมตรครับ ว้าว เขาก็เลยมาสร้างเจดีย์นี้ไว้ก่อน เจดีย์ตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นโบสถ์เล็กๆ ท้องแอ่น เหมือนสมัยอยุธยา ว้าว สุดยอด วิวดีครับด้านบน นี่ อ๋อ นี่ครับ อ๋อฝั่งนี้ นี่กำลังบูรณะครับ พี่ๆช่างกำลังทำงาน โอ้เป็นสี่เหลี่ยมมุมนี้ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับไม่ใช่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ นี่อิฐเตรียม เป็นอิฐเป็นอิฐครับนู่น ขุดขึ้นมาครับโอ้โห สุดยอด กำลัง บูรณะ ถ้ารอบหน้ามาใหม่อลังการแน่นอน <laughs> แนะนำครับรอบหน้ามานะครับวัดพระงาม จังหวัดนครปฐมครับ ใกล้องค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม <laughs> แนะนำแนะนำเดินลง รูปทรงครับรูปแบบ ก็จะเป็น สี่เหลี่ยม จัตุรัส ตรงกลางก็จะเป็น ระฆังคว่ำเจดีย์ครับ เจดีย์ทรงระฆังคว่ำ เดี๋ยวจะพาไปชมรูปแบบที่เขา จะสร้างบูรณะขึ้นมา ไปดูรูปแบบกันเลย นี่คือรูปแบบฐานครับ เป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัส ด้านบนก็จะสร้างเป็นเจดีย์ครับแล้วก็โบสถ์เล็กๆด้านบน ตอนนี้ครับเราเข้ามาในเมือง จังหวัดนครปฐมครับอยู่ที่ตลาดล่างซอยหนึ่งครับ <laughs> หลังจากเดินทางมาสองวัดแล้วครับมาหาอะไรรองท้อง อาหารอร่อยๆของจังหวัดนครปฐมต้องเป็น หมูกรอบหมูแดงแน่นอน <laughs> ต้องมี ต้องลองต้องลอง <laughs> ตลาดล่างนครปฐมใกล้ๆกับองค์พระปฐมเจดีย์ครับ ไปกันเลยครับ เรามากินกันครับ ข้าวหมูแดง ไม่ไม่ใช่ ข้าวหมูแดงหมด มามาช้าเกินไปครับ เป็นเส้นเล็กหมูแดงต้มยำครับ อยู่ติดกับ อะไรร้านทอง ติดกับองค์พระปฐมเจดีย์ <laughs> เล็กหมูแดงต้มยำครับรอชมความอร่อย <laughs> มาแล้วเส้นเล็กต้มยำนี่ อย่างนี้ครับ ว้าวสุดยอด รสชาติครับ บอกเลยว่า ยังไม่ต้องปรุงชิมก่อน รสชาติดี น้ำส้มนิดหนึ่ง <laughs> นี่น้ำใสครับ ไป ต้มยำ ร้านเก่าแก่โบราณครับ อร่อยจริงครับนี่ กรอบๆ ลูกชิ้น ว้าว เส้น ยังร้อนอยู่เลย เส้นนุ่ม อร่อย หมูกรอบ หมูกรอบ โอ้โห อร่อยมาก ลูกชิ้นนุ่ม เส้นก็นุ่ม เส้นเล็กต้มยำหมูแดง อร่อยจริง นครปฐมครับอร่อยทุกร้านครับหมูแดงหมูกรอบ <laughs> นี่ครับ เราได้มากินข้าวที่เดินจากซอยหนึ่งมาทะลุที่นี่ครับ ตลาดล่างซอยเจ็ดครับเพราะว่าร้านปิดหมด <laughs> ได้มากินร้านนี้ ตลาดล่างซอยเจ็ดครับเรามาถึงจุดนี้แล้วครับเราก็ต้องไป สักการะไหว้องค์พระปฐมเจดีย์ซะหน่อย เพื่อเป็นสิริมงคลครับนี่ครับใกล้ๆเลย ไปกันเลย เรามาถึงแล้ว ใกล้ๆแล้วครับกำลังจะเดินไป ไหว้ด้านบนครับ ตรงนี้คือพระร่วงโรจนฤทธิ์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งปี โอ้โหสวยใหญ่สูงอลังการมาก ด้านหน้านะครับตรงที่เราเดินมาจากตลาดล่างตลาดบน ฝั่งนู้นก็จะเป็น สถานีรถไฟ เดินมาปุ๊บนี่เลย มาถึงองค์พระปฐมเจดีย์เลยครับถือว่าสุดยอด ทำเลสวยมากนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นนู่น สถานีรถไฟ นครปฐม ตลาดล่างตลาดบน ไปกันเลย ประตูตรงนี้เปิดปิดนะครับ เปิดตีห้าปิดสองทุ่ม โอ้โห สวยงามมากเลยอลังการ บันไดหินอ่อน ราวบันไดก็จะเป็นนาคครับ เป็นนาค สี เหมือนสีครีม สวยงาม ว้าว
พุทธเจ้าวาดวัดปฐมเจดีย์ ก็ได้ดำเนิน
ถึงแล้ว
เคยมาปิดแต่ละครั้งก็ได้มาปิดองค์จำลอง
ตรงนี้ครับก็จะมีสลิงครับ เป็น
วันนี้ได้ปิดทองหลวงพ่อ
เป็นสลิงหรือเป็นเส้นลวด
พระร่วงโรจ
ที่ๆครับ
โรจนฤทธิ์องค์จริงเจ้าค่ะ
อ๋อเอาไว้สำหรับกันนก
มารับแผ่นทองด้านนี้จ้ะ ก็แล้วแต่ถ้าจะทำบุญเป็นเจ้าภาพ ถ้าเป็นเจ้าภาพเป็นประธาน
พระร่วง
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็อนุโมทนาสาธุก็ได้รับเหรียญ
โร จนฤทธิ์ องค์จริงครับ
กาญจนาภิเษกของ
อายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งปีครับปีนี้
เสด็จพ่อรอเก้า จะมีปรมัยพาย่อ
ว้าว
สิบ
สุดยอด
พรรษาด้านหลังนะจ๊ะ
อลังการ เราเดินเข้ามาด้านในครับ ด้านในเจดีย์ครับโซนใน โอ้โห ว้าว สูงใหญ่มาก นี่ครับ โอ้โห ใหญ่อลังการ ด้านในองค์พระปฐมเจดีย์ ก็จะมี บัว นี่ครับ มีอ่างบัวล้อมรอบ องค์พระปฐมเจดีย์ ก็จะมีหุ่น รูปปั้นคล้ายๆกับ หุ่นของจากประเทศจีนครับ นี่ครับความอลังการ โอ้โห นี่นะครับ มุมนี้ครับ มุมซูเปอร์วิวครับ ยังใหญ่มาก โอ้โห สวยงาม อลังมาก ด้านในองค์พระปฐมเจดีย์ครับ เก่าแก่ระดับสมัยทวารวดี สร้างทับ สร้างทับ สร้างทับกัน จนถึงปัจจุบันนี่แหละ โอ้ ใหญ่มาก <laughs> ความเก่าแก่สมัยทวารวดี ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ สุดจริง <laughs> ด้านข้างองค์เจดีย์ครับ ก็จะมีระเบียงคดครับ ด้านนอก จะมีพระพุทธรูป หลายองค์ หลายปางครับ แต่ละปางก็แตกต่างกันไปครับ แต่ละสมระเบียงคดรอบองค์พระปฐมเจดีย์ครับ บอกแล้วว่าสวยงามทุกองค์ครับ แต่ว่าห้ามปิดทอง โอ้โห องค์นี้สวยครับ ทรงกระบือครับ ทรงวัว โอ้โห สวยงาม สีทองอลาม ระเบียงคดรอบพระเจดีย์ องค์พระปฐมครับ สุดยอด ด้านข้างก็เดินชิวๆครับ ร่มเย็นสบาย <laughs> จุดนี้ครับ ใครที่ไม่เคยมาครับ พุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ครับ พระพุทธรูปปางนอน โอ้โห องค์ใหญ่ครับ นี่เลย ว้าว องค์ใหญ่มาก ถึงงอเข่าด้านบนนิดนึง พุทธไสยาสน์ พระรูปปางนอนครับ สวยงาม สวยงาม ใบหน้าสวยงาม ช่วงปลายเท้า ปลายเท้า เท้างอนิดนึงครับ สวยสวยสวย <laughs> สวยจริงสวยจริง พุทธไสยาสน์องค์นี้ก็สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ ว้าว เจ้าบ้าน มาแล้ว นี่คือ น้องขาวดำ <laughs> อืม เออเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ทำบุญเติมน้ำมันประจำวันเกิด มีครบ
จะเป็นเจ้าภาพ
ว้าว
อะไรรายการพี่น้องจะเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็เดินอ้อมกลับมาที่เดิม ตรงนี้
แล้วก็มีเจ้าภาพเป็นประธาน
พุทธ โรจนฤทธิ์ พระล่วงโรจนฤทธิ์
หนึ่งบาทเดียวก็จะหนึ่งบาท
เรียบร้อย
อนุโมทนาสาธุจ้ะแล้วก็ขอให้ท่านจงมีกินมีใช้ไปตลอดกาล อย่าเจ็บ
เรียบร้อยครับ
อนุโมทนาบุญด้วย
เดินทางกลับครับ สำหรับทริปนะครับ ทำบุญ สามวัดนะครับ แต่ละวัดระดับ เป็นพันปีครับ สมัยทวารวดี <laughs> บอกเลยว่าอลังการมากครับ สำหรับเมืองนครปฐมเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุด ของ วัฒนธรรมสมัยทวารวดีครับ ใหญ่สุดในประเทศไทย บอกเลยว่า ของแท้ครับ นครปฐม พาชมสามที่และกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย ข้าวหมูแดงครับ หมูกรอบอร่อย แต่เรามาไม่ทันจำเป็นต้องกินก๋วยเตี๋ยว นะครับ โอเคครับสำหรับทริปเที่ยวนครปฐม พบกันใหม่ทริปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เที่ยวไทยให้มีเรื่องเล่า ติดตามเรา GunnyGo นครปฐมทวารวดีอลังการมาก ว้าว <laughs>